สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Monster Super League นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง gem กันนะครับ ให้ความรู้เพิ่มเติมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้อมูลสำหรับเรื่องนี้นะครับ ผมอัพเมื่อวันที่ 25 เดือน 7 ปี 2559 นะครับผม ก็เป็นข้อมูลที่ได้มาตอนช่วง test เกมนะครับผม ฉะนั้นแล้วถ้ามันเปิดให้เล่นจริง หรือวันเวลาผ่านไปนานๆเนี่ย ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ผมก็เลยต้องขอระบุเวลาให้แน่ชัดไว้นะครับ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดเหมือนเกมก่อนๆที่เคยทำมา ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง gem กันก่อนนะครับ gem ก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกัน ก็ขึ้นอยู่กับการเอามาใช้งานนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น Infinity Gem นะครับ ที่เอามาเสริมพลังเพิ่มความสามารถนะครับทำให้ตัวเองเก่งกาจยิ่งขึ้นนะครับ หรือ Blue Gem นะครับ ที่เอาไว้ชุบชีวิตหรือเปิดวาร์ปไปที่ต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ gem ที่ไว้ใช้มองพวกตัว Invisible นะครับ หรือว่า เอ๊ะเขาเรียก Invisibility หรือเปล่านะ หรือเรียกว่า Windwalk นะครับผม <laughs> ซึ่งคนที่คิดค้นนะครับ มีชื่อเป็นชื่อที่เรียกว่า Gemmet of the Carib โอเค ก่อนที่จะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะครับผม เข้าเรื่องดีกว่า ก็ไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ ว่าคนที่เคยเล่นก็คงรู้กันอยู่แล้ว คนที่ไม่เล่นเข้ามาเดี๋ยวก็คงรู้เองนะครับ ว่าใส่ครบเซตปุ๊บมันจะบวกความสามารถนะครับ ซึ่งความสามารถก็มีบอกอยู่แล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ใครๆก็รู้กันนะครับผม ทีนี้ที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว gem เนี่ยมี off สองแบบนะครับ ก็คือ off หลักแล้วก็ off รองนะครับผม ซึ่งไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในภายหลังนะ เอาในส่วนของเรื่องของการตีบวกก่อน คือทุกครั้งที่เราทำการตีบวกนะครับ ทุกๆ3หาร3ลงตัวเนี่ย อ้าว ลืมเตรียมเพลงไว้ เปิดเพลงในเกมเอา โอเค ทุกครั้งที่เราตีบวกหาร3ลงตัวนะครับ มันก็จะได้ออฟรองขึ้นมานะครับผม ก็คือบวก3บวก6บวก นิ่งทำไม บวก9บวก12 และบวก15คือสูงสุดนะครับ ซึ่งถ้าเรามองตรงนี้นะครับ ว่าถ้าบวก15ได้นะครับผมเขาบอกว่าตรงไหนเนี่ย เมื่อถึงเลเวล15นะครับ ค่าพลังหลักของอัญมณีจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะครับผม ซึ่งผมก็ลองมาแล้ว ก็ไม่มากเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะ gem level น้อยก็ได้นะครับผม ก็ให้มองคือ Gem แต่ละอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับดาวนะครับ อย่างอันนี้ผมตีบวก2ดาวนะ ก็ถ้าเป็นพลังโจมตีก็จะบวก2ดาวก็จะบวก300นะครับ ถ้า3ดาวก็บวก400 4ดาวก็บวก500ก็คือมาแล้วแต่ดาวของ gem นะครับผม อันนี้ผมยังไม่พูดถึงออฟรองไหมโอเค เอาเรื่องของออฟหลักก่อน ก็ทุกครั้งที่บวก1สำหรับ gem 2ดาวก็คือจะเพิ่มเลือด300ส่วนอันอื่นก็คือบวกตามลำดับของมันนะครับ ถ้าเป็นป้องกันก็บวกทีละ1%อะไรงี้มั้ง มันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ เดี๋ยวจะหลุดไปไกลกว่านี้ ทีนี้ทุกๆครั้งที่บวกเพิ่ม300ใช่ไหมครับ ถ้าเราบวกถึง14มันก็ยังเพิ่มทีละ300จนถึงบวก15ถ้าบวก14ขึ้น15ปุ๊บ ค่าที่บวกเนี่ยจะคูณ2ครับ ก็คือถ้าเป็นเลือด จากปกติบวกทีละ300ก็จะกลายเป็น600นะครับผม ก็คือบวกแค่นั้นแหละ ที่บอกว่าเพิ่มอย่างมากก็คือบวกแค่นั้น <laughs> ถ้าดาวเยอะอย่าง4ดาวเนี่ยไอตัวเนี่ย ตัว4ดาว อันนี้บวก500ใช่ไหม ถ้าเป็นบวกจนไปถึง14ขึ้น15เนี่ย ก็ จะบวกเป็น1,000โอ้ ก็เริ่มเยอะนะครับ ถ้าดาวเยอะก็อาจจะเยอะกว่านั้นเรื่อยๆนะ ทีนี้ จะเห็นได้ว่า แล้วทำไมผมไม่เปิดไอ้นั้น โอเค นี่คือ gem ที่บวกครบแล้วนะครับ กดอัปเกรดต่อไม่ได้ จะเห็นว่า มีแค่4ออฟ ใช่ครับ ถูกต้องแล้ว ออฟลองเกมนี้เต็มแค่4นะครับ ณ ตอนนี้นะ จะเต็มแค่4 ฉะนั้นแล้ว บางครั้งนะครับ ที่เรา ได้ gem ที่ยังไม่บวกมา อันไหนดีอ่ะ โอ้โห ไม่มีตัวอย่างที่แบบดีๆเลย <laughs> ฮัลโหล อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ ดูล่างนะครับ gem ที่ยังไม่บวก ก็อันนี้ที่ได้มาคือไม่มีออฟรองนะครับ ถ้าเราบวก3ก็ได้ออฟรองมา1บวก6ก็ได้ออฟรองมาอีกเป็น2อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีออฟรองมาอยู่แล้ว แล้วบวก3ปุ๊บก็จะได้ออฟรองเพิ่มมาอีก1เป็น2บวก6ก็จะได้ออฟรองมาอีกเป็น3นะครับ บวก9ก็จะได้ออฟรองมา4ซึ่งพอออฟรองเต็มปุ๊บ ทีนี้ถ้าเราบวกจาก9ขึ้นไป12เนี่ย option ที่ได้ก็คือจะสุ่มกลับมาเพิ่มไอ้4ออฟเนี้ยครับ ให้มันเพิ่มความสามารถยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็มันก็จะเต็มแค่นี้จริงๆ ฉะนั้นแล้ว การเลือก option ก็สำคัญเช่นกันนะครับผม ถ้าแบบตอนแรกได้2ออฟมาดีๆไม่มีตัวอย่างจริงๆ โอ้ต้องขออภัยด้วย ก็สมมุติว่ามี2ออฟมาดี มีออฟสมมุติผมต้องการออฟนี้อยู่นะครับ และอีก3อันนี้อยากจะได้เป็นแบบเรา fix เลยอยากได้เลือด อยากได้โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ อยากได้โจมตีปกตินะครับผมก็ ถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ก็นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของความต่าง ในเรื่องของ monster ที่เลเวลเท่ากันนะครับ แล้วก็ ดาวเท่ากัน จะต่างกันตรงนี้นะครับผม คือตัวนี้เป็นตัววัดพลังเลย ทีนี้ จะพูดอะไรต่อ ลืม เอ้ย ลืมจริง อ๋อ ก็ผมลองดูจากการตีบวกหลายๆครั้งมานะครับ ก็จะสรุปคร่าวๆได้ว่า พลังชีวิตนะครับ จะบวกได้ตั้งแต่ 200 นะครับ จนถึง 500 นะครับผม แล้วก็พวกพลังโจมตี พวกค่าโดดโดดนะครับ พลังโจมตี การฟื้นตัว พลังป้องกันที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ พลังโจมตีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ จะบวกตั้งแต่ เท่าไหร่วะ 20 นะครับ จนถึง 50 นะ คือมันจะสุ่มนะครับผม ส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จะบวกตั้งแต่ 1% จนถึง 5% เลย นะครับผม ถ้าใครได้ 5 นี่ก็ถือว่าโชคดีมากเลย นะครับ ก็จะไม่มีแล้วมั้ง ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่นี้นะ โอเค ก็น่าจะแค่นี้ โอเค หวังว่าคงจะได้ ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ หลังจากนอกเรื่องไปนาน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ขอฝากไว้นะครับผม ว่า บนชีวิตจริงเนี่ย Gem เนี่ยถือกำเนิดมา วันที่